สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปลี่ยนผ้าคลัตช์สำหรับเวฟ 110i ลูกเดิมไปจนถึงลูก 59 คลัชซิ่งเฮงสุพรรณ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความสะอาดกันก่อนทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงเกลาก็ทำความสะอาดเท่าที่เราจะทำได้นะจะให้มันกริบเหมือนใหม่เลยก็คงเป็นไปไม่ได้ พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาชโลมน้ำมัน แล้วแต่สูตรใครบางคนก็แช่ทิ้งไว้ทั้งคืน บางคนก็ชโลมไปตอนประกอบนี่แหละ สูตรใครสูตรมันนะครับท่านผู้ชม วิธีการใส่ก็คือเราใส่ผ้าคลัตช์เข้าไปก่อน แล้วเราก็ใส่แผ่นเหล็ก แล้วก็จะเป็นผ้าคลัตช์แล้วก็แผ่นเหล็ก แล้วก็ผ้าคลัตช์คือแผ่นเหล็กจะซ้อน 2 อัน ผ้าคลัตช์จะมี 3 แผ่น เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปในลังคลัตช์ สำหรับใครที่ชอบแบบสับเกียร์โดดสับโดดสับโดดก็ให้ใส่ตัวกดคลัชซิ่งแต่สำหรับคนที่ชอบแบบขับ smooth นุ่มนวลนุ่มนวลใส่ตัวกดคลัตช์เดิม เพื่อนๆก็อย่าลืมขันน็อตต้องขันแบบทะแยงมุม นี่ก็มาที่วาเร็วก็ยังแพลาพอลาไปก่อนสวัสดีครับ